สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่เกม Battle Cat นั่นเองนะครับ กับด่านแรงงานด้วยความรักนะครับ คือ ผมก็เคลียร์มาเยอะแล้วแหละ โอเค เปิดมาด้วยพี่แมวข้างนั่นเองครับ โอเค บาโดนลุมเยอะขนาดนี้ยังไม่เป็นไรอีกกับพี่แมวข้าง สงสัยเลือดพี่เยอะจริงๆ พี่แมวข้างผมโดนลุมเยอะขนาดนี้ยังไม่เป็นไร ไปบาฮามุด แปะ เออ โอเค มาดี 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 ด่านกระจอกง่ายนิดเดียว ด่านกระจอกแค่บาฮามุดก็ชนะละ เรียบร้อย อืม แมวนุชเงินเดือน ยัง ยังไม่เอาดีกว่า เอานี้ อืม ตื่นผีแล้วกัน ตำรวจปลอมมาช่วย คือยังไง มา วิหมา หมาดำ หมาดำ เอาจนตายเลยเหรอ ฮะ โดนฮันเดกะเข้าไปดี โอเค ฮันเดกะ อย่าหมุนนาน โอเค มา บาฮามุด เรียบร้อย แตกตามระเบียบ เปิด ลองหนึ่งครั้งเงี้ยเงี้ยว ไมสปีด โอ้โห เออ เฮ้ย โชคลาภแมว เสี่ยงให้ เอ็กซ์ พี ไปเลยศาลเจ้า หายนะ คืออะไรความปรารถนาของคุณ จะเป็นจริงผู้มาเยือนคน ที่รอ จะไปพร้อมกับ หมอน่าเกลียดเงินเดือนอย่าซื้อเจกัน น่าสงสัยนะภาพรู้โชคชะตาจะมาอย่างแน่นอน เหรอ เฮ้ย <coughs> เฮ้ย <coughs> ไหนโชคชะตา ไม่รู้อะ โชคอะไรจะมา ว้าว แค่พี่แมวข้างตัวเดียวก็เอาชนะได้แล้วเนี่ย อืม โอ้โห มาไซเบอร์แคท พร้อมตัวแทง บัม โอเค ไม่ อย่า ไม่ไซเบอร์แคท ฮะ ไอ้นก ไอ้นก ทำไซเบอร์แคทใช่ไหม ฮะ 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 แขนยางหนัก ปิ้ว เอาตีไม่โดนปลุกมาทำไมวิญญาณ โอเค ผู้ขวล่ามัด โคอาล่ามาร์ อยากกินโคอาล่ามาร์จังเลย เอาเรียบร้อยโคอาล่ามาร์ตายแล้ว โอเค ชนะใสๆ วิญญาณตำนานบวกหนึ่งโอเค อืม หวังว่าจะมีโชคนะ เขาบอกว่ามีโชคอะ มีโชคใช่ไหม มีโชคก็บ้าแล้ว อ่ะฮะ ให้วิตามินเหรอ ให้ทำไม อยากได้ เอ็กซ์ พี อ่ะ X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  เอ็กซ์ พี เอา เฮ้ย เออ โอเคกองเสี่ยงโชคว่างเปล่าเลย ไหน ดูหน่อย อืม พัฒนาชะลอลำแสง สร้าง มา ยี่สิบสี่ชั่วโมง อีกนาน มา โอเค โอเค อีกนานครับ โอเค อีกนานนะ ต่อไปมา อะไรอะ อะไร โอ้เสียเงิน <coughs> ไหนดู ดูทำไมมันสึก อ่ะ อือฮึ เปลี่ยนเป็นกาโอแล้ว อืม โอเค อืม มาเล่นแมวควีนดีกว่า มา ส่งอีกแค่ฮาดากะไป ส่งตัวแท้งไปด้วย อย่าลืม เอ้า ไม่ได้ตี เอ้า แปะ มาดี เอาตาย ส่งมาทำเพื่ออะไร โอ้ย ทำไมไม่ส่งโฟโนไปเนี่ย นักปลุกวิญญาณ แปะ อ่า เรียบร้อย โดนสโลซะด้วย เดี๋ยว เฮ้ย จะตายแล้วเฮ้ย เฮ้ย ฟุ้ง โอ้โห ตายเลย ไม่นะ เมื่อกี้ผมโง่ไปไง เมื่อกี้ผมไม่ปล่อยโฟโนอ่ะ มา โอเค แค่นี้ <coughs> อืม อืม มา ไม่ตีละ เอ้า อ่ะ มา เออ มาโฟโนมา และไอ้โกริลล่าเล่นโฟโนฉันนั้น ปล่อยบามุดดีกว่า ถ้าเกิด damage มันล้นทะลัก damage เราก็ต้องล้นทะลักสิ ปล่อยบามุดเลย <coughs> เฮ้ย มา โอ้ยไอ้ฮาดากะ มันตีล่ะ เอ้า พ่อตา เออ ก็ตีแค่หน้าจบ ปล่อยบาฮามุดเออ มา <coughs> ถ้าเขา damage ล้นทะลักเราก็ต้อง damage ล้นทะลัก บ้าฮะ ไอ้บ้าเออดี thank you เฮ้ยบามุด มาแล้ว โอเคเอาเป่าตัง เอาบามุดตายแล้ว โอ้เหอะ มา มาละโฟโน เพกาซามาละ มา บุกวิญญาณ ไม่สะทกสะท้านได้ไง อันนี้นักปลุกวิญญาณเลยนะ เอาดีลีโอแบบเวฟอ่ะ โอ้บอสตายสักที บอสหมดหมดอารมณ์แล้วบอส เออ บับ damage เฮ้ยบามูดโอ้ย ซอยแด โอ้ยเหลือแค่โฟโนตัวเดียว โอ้ my god เฮ้ย อยา เออ อย่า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  อย่าเฮ้ยไซเบอร์พังอย่าตายไซเบอร์พังไซเบอร์พังไซเบอร์พังอย่าอย่าตายนะอย่า ไป เอาเชี่ยนี่ โอ้ย โอ้โลกร้อนเกินไปแล้ว เออสมน้ำหน้าตายไปดิ เอาตีเวฟด้วย เอาอย่างเกียน มาติดคูดาวอ่ะ เอา หมา กาโว หมามันปาดแล้วเนี่ย เออ อีหมาเวน กาโอตีแล้วดิ เออ เฮ้ยสมน้ำหน้า มาบาฮามุดเออเรียบร้อย สมน้ำแน่ <coughs> มาลังเกแมวดีนัก กล้าดียังไงถึงมาลังเกแมวเนี่ยฮะ มาดิ โดนบางมุดตบใน บางมุดตบหมดตบหมดไม่สนสี่สนแปดอะไรละ ขอจบบ้าน ขอรวด จบ แปะ <coughs> ได้ยัง เออได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ไหน นี่ไงวิวัฒน์เลยเย่ อีโวได้ละ โอ้ย ช่วงนี้อากาศอากาศหนาวมาก ช่วงที่อากาศหนาวนะผมจะมีเสลดนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ไหน แดงปกติเก่งกับแดงแต่ถ้าเกิดมาล่างนี้เก่งกับดำด้วย เฮ้ยอยากลองเอาไปเล่นอ่ะ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิด ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดแบบ ดักเลเซอร์ตัวเดียวจะเอาจะเอาชนะได้ไหมอะ ดักเลเซอร์อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง เดี๋ยวมาเล่นการต่อสู้ท้าทายดีกว่า ไหน อยากรู้ดักเลเซอร์ตัวเดียวจะไหวไหม มา เออ อืม อ่ะดักเลเซอร์สองตัวก็ได้ต่อให้สองตัว ดักเลเซอร์ เปอร์ลีโอยังไม่พร้อมเลย เอ้ยเปอร์ลีโอ เร็วๆเปอร์ลีโอ เออพร้อมแล้วเปอร์ลีโอพร้อมแล้ว ไม่กลัว มารวมเผ่าสีดำ เออ หู เอาเอามาละ เฮ้ยมี skill อึดเหรอทำไมแบบเหมือนไม่ตายเลยอะ เฮ้ยตัวนี้น่าจะใช้ดี มา ฟุงดักเลเซอร์ ถ้าเกิดผมปล่อยแต่ดักเลเซอร์เป็นตัวรับตีนอะ มา โฟโน แคทแมน บอยอีกตัวหนึ่ง มา เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย